โอ้สีเขียวมีหนวดเยอะๆแบบนี้ <laughs> เหมือน นทกของพัสุโล <laughs> ใช่เลยทศกัณฐ์เหมือนกับว่าเขาอุ้ย เอาแล้วถอยก่อนถอยก่อน ปึ๊บหายไปแล้ว สวัสดีฮะสวัสดีทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel HeadBusy นะครับทุกคนครับใช่แล้วครับทุกคนครับอย่างที่ทุกคนเห็นหน้าปกไปแล้ว <laughs> ใช่แล้ววันนี้เราจะมาทำ Troll Face หน้าหลอนกันหลังจากที่เราไม่ได้ทำกันมานานมา โดยที่ล่าสุดนั้นเราอยู่กันใน Troll Face ของ EP ที่ 73 นะทุกคนครับโอ้โหซึ่งเป็น EP ของ The Ruler ร่างเงามืดโอ้โหไม่ได้ทำมากี่เดือนวันนี้8 เดือนโอ้เราไม่ได้ทำ Troll Face กันมา8 เดือนโอ้โหนานเกินขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงของ Troll Face หน้าหลอน EP ที่ 74 ครับทุกคนเอาหน้า Troll Face มา และวันนี้นะทุกคนครับพี่โอจะพามาดูแพ็คของ Troll Face แพ็คใหม่ที่เพิ่งมาเลยนั่นก็คือนี่เลย Dangerous Troll ไม่มีดาวเลยแฮะ หวังว่านายน่าจะดีกว่าแพ็คของ Color นะโอเคเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันครับทุกคน1 2 3ตัวนี้เลยปาม มันเหมือนมันสะท้อนอ่ะซึ่งมันสะท้อนอะไรอยู่วันเนี่ยดูไม่ออกเลย <laughs> มันสะท้อนอะไรสักอย่างหนึ่งสะท้อนดาวเหรอโอ้ยดูไม่ออกเลยทุกคนครับจะเป็นแนว Troll Color แพ็คนะเดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์การตีเขากันมา โอ้ ดูเขาจะอารมณ์ดีนะครับเนี่ยทุกคนครับ <laughs> เขาไม่ตีเรานะเนี่ยเอาเพราะฉะนั้นแน่นอนครับเราจะต้องกวนประสาทเขานี่แน่เราต้อง <laughs> เมื่อกี้มันปล่อยขึ้นเต่าใช่ไหมมันปล่อยพลังขึ้นเต่าใช่ไหม มาแล้วมาแล้วโอ้โหมันวิ่งเร็วมากหลังจากเขาโมโหเขาวิ่งเร็วมากเลยโอ้ยวิ่งเร็วสุดๆไปเลยโอ้โหมันปล่อยพลังขึ้นเต่าใส่แล้วโอ้ยบินก่อนโอเค โอ้ชัดเลยทุกคนครับมันปล่อยพลังขึ้นเต่าได้โอ้โห เอาแล้วทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์การตายของไอ้เจ้านี่กันมันจะเป็นยังไงมาโอ้โหเลือดอยู่ที่ 31,013 อ่ะ1 2 3ตายซะเถอะ เขาฟันหลุดใช่ไหม ใช่ไหมโอ้ฟันกลับหัวครับทุกคนครับดูดิโอ้โหยิ้มมากกว่าเดิมหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้ยตายแล้ว The Owner นี่ตัวที่เราดูเลยสีเขียวๆมา1 2 3ปั๊บ มันปล่อยพลังอีกแล้วแพ็คนี้มันแพ็คปล่อยพลังนี่หว่าเดี๋ยวว่าเปลี่ยนชื่อแพ็คเป็นดราก้อนบอลซะเลย ตัวนี้เลือดอยู่ที่ 1,000 โอ้เลือดน้อยเนี่ยมา1 2 3เฮ้ย เฮ้ย ไม่ขำนะไอ้สองนี่มันเซ็กซี่เนสที่พี่ภูมิใจเลยนะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมมันเลือดมันลดน้อยมากทุกคนโอ้โหนี่มันเซ็กซี่แน่นะไฟดูสิ จะบ้าตายทำไมเลือดมันลดน้อยจังเลยหรือว่าโทเดี๋ยวนี้มันไม่กลัวเซ็กซี่เนสแล้วอย่างนั้นเหรอ แต่ว่าเลือดมันไม่เพิ่มใช่ไหมแปลว่ามันจะมีสิทธิ์ตายได้โอเคทุกคนครับหาปืนที่มันรัวกว่านี้ มันอืดจังวะเนี่ยมันจะดูถูกเซ็กซี่เนสเกินไปแล้ว โอเคทุกคนในที่สุดเราก็ยิงเขาจนเลือดเหลือ49แล้วนะโอ้ยตายเถอะน่าจะมีเอฟเฟกต์การตายนะอ่ะมันใกล้ตายแล้วแหละ1 2 3ไป โอ้ หัวขาดเลย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับ Troll Face เดี๋ยวนี้กันแน่ทำไมมันถึงไม่กลัวเซ็กซี่เนสล่ะโดยเฉพาะตัวนี้มีเลือด 1,000 ผิดคาดมากเลยเขาอึดมาก เรามาดูไอ้เจ้าตัวปล่อยพลังอีกตัวนึงแล้วกันตัวนี้คืออะไรกันแน่1 2 3อะไรกันเนี่ยอยู่ไกลๆโอ้โหเดี๋ยวหรือว่าเขา warp ได้ เดี๋ยวดูก่อนโอ้ยจริงด้วย เราต้องมีที่กำบังเราห้ามมองเขาโดยตรงครับเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปสบตาเขาสักนิดเนื้อ โอ้การตีของเขามันคือเหมือนประมาณว่าเหมือนมันเร็วจัดนะอะเดี๋ยวเสมือนมันแบบปุ๊บมองไม่ทันอะไรเงี้ยอะถ้าเกิดว่าเราลงมาข้างล่างนะต่อให้อยู่ไกลๆเลยอะอยู่ตรงนู้นเลยนะโอเค <laughs> ยังไม่ทันพ้นเลย <laughs> เอาแล้วทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์การตายของไอ้เจ้าโทตาบอตัวนี้กันทุกคนครับมา1 2 3อุ้ย หลอนใช้ได้ตายแล้วคอหักอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าครับพระเจ้าอย่างนั้นเหรอมา1 2 3นั่งเก้าอี้สีทองซะด้วยตาเรืองแสงเลยทีเดียวเชียว โอ้ชี้นิ้วโอเค โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย ดูท่าเดินเขาเหมือนเอาเก้าอี้แบบ <laughs> เหมือนเขาจะยิงได้ครับทุกคนครับดูนี่ตอนนี้เขาอยู่ตรงนู้นใช่ไหมตอนนี้เราปิดการโจมตีอยู่ถ้าเกิดว่าเราเปิดเนี่ยคิดว่าตัวนี้เขาก็น่าจะโจมตีถือเหมือนกัน นั่นไงโอ้โหมันยิงได้ พระเจ้าแล้วยังไงฮะเจอเซ็กซี่เนสเข้าไปก็เดี้ยงเหมือนกันนั่นแหละนี่ โอ้ยโอ้โหด่าแรงซะด้วยมึง ด่าแรงด่าแรงด่าแล้ว โทบอทโอ้มีเฟสด้วยเอาละนี่โอ้โหมาเป็นหัวเลยดูสิมาตีเลยมาวุบ รถซิ่งดีกว่าโหซิ่งมาก ซิ่งมากๆซิ่งมากๆเลย มาแล้วลึบหลบก่อน ไม่ได้แอบหรอกเว้ยจับก่อนนี่ตีใกล้ๆหน่อย โหปั้งไว้โอเค โอ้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  อะไรเนี่ย โอ้นี่กำลังกลายเป็นเฟส2อย่างนั้นเหรอ มีเลือดออกจากปากว่ากันเอ้ยเปลี่ยนเรื่อยๆแล้ว อ้าว อ๋อนี่คือเฟส2แล้วใช่ไหม เหมือนกับว่าเฟส2จะไม่ขยับแล้วทุกคนนะโอ้อยู่เฉยๆเลยแต่ว่าวะเข้าใกล้ไม่ได้เลยทีเดียวเชียว มาเลยมา1 2นี่แน่อุ้ย โอ้ เหมือนกับว่าเขาอุ้ย เดี๋ยว เฮ้ย มันลาวขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวนะ นั่นไง ลาวเพิ่มอีกแล้ว หรือว่านายจะกลายเป็นเฟส3เอาแล้วถอยก่อน ถอยก่อน ปึ๊บหายไปแล้วหายไปแล้วเกิดอะไรขึ้น นี่ไงโอ้ยโอ้โหยิงได้อีกแล้ว คือเป็นตัวที่ตีรัวมากเลยนะฟังจากเสียงเลยทุกคนครับแต่ว่าไม่มีท่าตีเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นหวังว่านายคงจะไม่มี phase 4นะเพื่อนมาดูเฟสการตายกันทุกคนครับ1 2 3นี่ โอเคไม่มี phase 4จบเรื่อง เอาละเดี๋ยวเราแวะมาที่แพ็คของ Color Troll Pack กันหน่อยนะทุกคนครับจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าเราเจอTroll Face ที่มันดูน่าสนใจในแพ็คนี้แล้วทุกคนครับซึ่งก็คือเจ้าตัวนี้เลย The Void God เสียงของพระเจ้าน่าสนใจไหมล่ะเรามาดูกัน นี่เฮ้ย สิ่งที่น่าสนใจของตัวนี้ก็คือว่ามันมี phase ที่เยอะมากทุกคนครับนี่คือ phase 1เดี๋ยวเรามาดู phase ที่2กัน1 2 3นี่ ปาบโอ้ ยิงเลเซอร์ด้วยโอ้แต่มันยิงไม่โดนเราคิดว่าเข้าไปใกล้กว่านี้น่าจะโดนใช่ไหม อึ๊บอ๋อไม่โดนเนี่ย <laughs> โอเคถ้าเกิดว่าเราปิดการโจมตีน่าจะเห็นตาของมันได้ชัดเจน หรือเปล่า นี่ไงนี่คือตาของมันนะครับซึ่งการโจมตีของมันคือการยิงเลเซอร์ที่ตาหมูมี2หัวเว้ยดู phase ที่3กัน1 2 3ปัง มาแล้วฮึบ โอ้ยิงเลเซอร์อีกแล้วโอ้โหหัวยุ่งหัวคอหัก เอาจริงๆโอ้โหเราไม่ได้เห็น Troll Face ที่มันตัวใหญ่แบบนี้มานานแล้วเนี่ยครับโอ้โหคิดถึงว่า คิดถึงความอลังการแบบนี้คือแบบชอบอะแล้วมันต้องคู่กับแบบนี้ด้วยมันถึงจะอลังการซึ่งนี่คือตัวเจ๋งๆของแพ็ค Color ครับทุกคนครับมาเดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์การตายของเขากัน phase ที่4 1 2 3ปัง นั่นไงนั่นไงนั่นไง <laughs> ใช่ไหม
Hello, motherfucker.
นี่ไงเขาอยู่นี่ใน phase ที่4 <laughs> ตัวเล็กนิดเดียวนี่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 โอ้เหลือติดหนึ่งทุกคนโอ้โหแล้วเลือดแค่หนึ่งด้วยดูเขาเดินครับทุกคนครับเดินช้ามากโอ้โหเมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ย <laughs> โอ้ยโดนกัดด้วยไอ้ <laughs> คือนะว่าเป็น Troll Face ที่กระจอกที่สุดเท่าที่มีเลยก็ได้ทุกคนครับใน phase ที่4ของไอ้เจ้า The Void God นะตัวนี้เอ้ยเลิกตีได้แล้วงูเลือดหนึ่งน่าจะสกิดทีเดียวก็น่าจะไปแล้วแหละมา1 2 3นี่นะ อุ้ย หลบก่อนหลบหลังห้องน้ำเมื่อ <laughs> โอ้โห อลังการเอาเรื่องตัวนี้ใช้ได้ทุกคนครับนี่ โอ้สีเขียวมีหนวดเยอะๆแบบนี้ <laughs> เหมือน นนทกของพัสุโล <laughs> ใช่เลยทศกัณฐ์ เอาละเรามาดูเอฟเฟกต์การตายของเขากันครับทุกคนครับมา1 2 3ตายซะเถอะนนทก โอ้ นี่เลยโอ้โหนี่ติดไฟครับทุกคนครับแต่ว่าเขาไม่ตีเราว่ะ ตัวโคตรใหญ่เลยคือแบบนี้ถอยจะสุด map เล่นอ้าวสุดเฉยแล้วนี่แหละโอเคเอาละเรามาดูเอฟเฟกต์การตายของไอ้เจ้า The Void God ใน phase ที่6กัน1 2 3นี่แน่โอ้ เป็นรูเลย โอเคสุดที่ phase ที่6ครับทุกคนครับนี่ถือเป็นตัวที่ทำดีในTroll Color Pack นะทุกคนนะคือใช้ได้เลยถึงมันจะภาพแตกซะหน่อยแต่ว่าโอเค phase เยอะดีแล้วก็ตัวใหญ่ชอบโอเคผ่านตัวนี้ เอาแล้วทุกคนครับเป็นยังไงบ้างฮะกับ Troll Face หน้าหลอน EP ที่ 74 นะครับทุกคนครับหวังว่าจะทำให้หลายๆคนหายคิดถึงนะครับทุกคนครับใน Troll Face หน้าหลอนนะทุกคนนะโอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนไปเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะทุกคนครับไปแล้วบ๊ายบาย